สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับวิปนะคะ กับเกม Cat Mario ค่ะ ซึ่งเกมนี้ก็มีหลายคน request มาเนาะ อยากให้เล่นจัง งั้นวันนี้ก็มาเล่นให้ดูเลยละกัน มีคนอยากเห็นเราหัวร้อน <laughs> เราจะบอกว่าไม่มีอะไรทำให้เราหัวร้อนได้ ได้หรอก ใช่ไม่มีหรอก ตะกี้ไม่นับ เดี๋ยวสิจ๊ะ วินี่เป็นไง อ๋อ ไปยาวไปยาวไป วิมีเห็ดด้วย อ้าว เกมนี้ห้ามกินเห็ดเหรอ อะไรอ่ะ คิดว่า <laughs> คือในแบบว่าในโหมดความคิดคิดว่าการกินเห็ดคือจะทำให้ตัวใหญ่ขึ้น เอ้า นี่เราไว้ใจอะไรในตัวในนี้ไม่ได้เลยใช่ไหม ฮะ ยิงมันได้ไหมเนี่ยหมันไส้ อุ๊ย ง้อ อุ๊ย <gasps> หลบไปตัวบนเจอตัวล่าง อี โอ้ย ใจเย็น เอาใหม่ อ้อ ตะกี้ฟุก <laughs> เด้ง ไอ้จ้า มีตัวหนึ่งพุ่งขึ้นไปแล้ว โดด โดด มีอีกไหมเนี่ย อีกตัวไหมเนี่ย ไม่มีนะ โอเค ไป ข้าม เอ้ย หูย เกือบแล้ว อุ้ย ก้าวไปอย่าหยุดยั้ง คติของเกมนี้ หรือเปล่า ว้าว ไงล่ะ หลบแบบคอมโบ ชั่ว เดี๋ยว เดี๋ยวรอให้ตัวนั้นเลื่อนลงมาก่อน เดี๋ยวมันต้องเลื่อนตกบ่อแน่นอน อุ๊ย คิดว่าไอ้มีแค่ตัวเดียว ดันไปชนหินข้างบน เลื่อนตกบ่อ เลื่อนตกบ่อเลย เออ โอ้ย ลบหก เดี๋ยว <laughs> ลบหกคืออะไร ตายมาแล้วหกครั้ง เอ้า ครั้งที่เจ็ดก็ตามมาอย่างไว เกมบ้าอะไรวะเนี่ย หัวร้อนจริง ป้า ไปค่ะ ไปค่ะ ยาวค่ะ อุ๊ย มันมีอีกอีกอันนึงไง เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ขออีกที ขอลองอีกที พุ่งมาดิ พุ่งมาดิ ออกมาดิ ออกมาให้หมดเลย เดี๋ยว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 อิฐน่าจะหล่นลงมาทับเราเรารู้น่ะนั่นจะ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 จ้าเป็นไงล่ะ อ้าว โอ้ย ตัวอะไรวะนะตะยะ แมวน้ำหรือว่าอุ้ย เข้าไปจะเหยียบมันให้หมดเลยคอยดูทีเนี้ย จะไม่ปล่อยให้แม่งเหลือเราสักตัวหนึ่ง มาเดมาดิแน่จริงก็มาลอยมาอย่างช้า นี่ไงหนึ่งดอก เอาหินนี่หลบ เอาอิฐนี่หลบไปก่อน อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยเหยียบไม่โดน เดี๋ยว โชว์นี่ไงล่ะมันไส้ฆ่ามันให้หมด เดี๋ยวเหรียญอีกอันหนึ่งจำได้ตรงนี้มีอยู่ แล้วก็มีแมวน้ำ ว้าวลอยไปแล้ว งอ อุ๊ย โอ้ย ข้าจะเหยียบมัน ขอแค่เหยียบทีเดียวเบาๆนะจ๊ะ เกมนี้มีปืนไหม <laughs> ไอแมวตัวนี้มันยิงได้ไหม ยิงแม่งให้หมดเลยพวกเนี้ย โชะโชะ โชะโชะโอ้ย สเต็ปต้องมา สเต็ปต้องมาใจเย็นๆ สเต็ปต้อง สเต็ปต้องมา มีอิฐบนหัว โอเค มีอิฐบนหัว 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 นี่ปลอดภัยไว้ก่อน มีอิฐบนหัว มีอิฐบนหัวนะ มีอิฐบนหัวนะ ไหนอิฐอยู่ไหน หาอิฐได้เจอ <laughs> จะเจอไหม ไม่เจอ นั่นไงมันมาแล้ว นี่ข้ามอิฐไป มาสิ มาสิ ลงมาสิ ลงมา ลงมาแน่จริงก็ลงมา ลงมาแล้วก็หนีดิ รออะไร อุ้ย อุ้ย เกือบตาย เกือบตาย โชะโชะงอเก็บดาวได้ไหมเนี่ย ไม่อยากเก็บเลย ไม่อยาก เอ้ย ไม่อยากไว้ใจใครทั้งนั้น โอ้ย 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 อุ้ยยังมีเด้ง เด้งแล้วเด้งอีก ไปสิ ไป ไอ้เออ เบรกไม่ทัน เข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงเป็นเกมหัวร้อนแห่งปี เอ๊ะ ป้าบ เน่มัน อุ๊ย ไอ้นี่ก็เอาเขาด้วยเหรอ เอ้ยสงสัยมีอะไรมีตังเย้เอาอุ้ย มีตังอีกแล้ว เชีย เป็นไรอุ้ย นี่นี่ ชิด เอ้ยแล้วออกไงอ่ะ เอ้ยไม่หล่นลงอ้าว ไม่หล่นลงรูค่ะแต่ออกไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไงดี ทำไงอ่ะ ยิงได้ไหมเนี่ยอย่าบอกนะว่าเราต้องสละชีพ เอางั้นเหรอโอเค ไปแล้วจ้า สละยังไงล่ะเนี่ย ไม่ให้สละชีพด้วยเดี๋ยว อ้าวไปซะแล้ว นี่ไง โอ้ยโอ้ยอย่าเข้าไปในรูอย่าเข้าไปในรูโอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยติดหินก้อนข้างบน นี่เราต้องฆ่าตัวตายอีกแล้วใช่ไหมเอางั้นฆ่าแบบมอบง่ายๆเลยอะ ฆ่าสิตายสิตายสิตายสิไม่ตายไม่ตายวะ อ่าตายละ เอ๊ะไอเหรียญที่เก็บไปนี่ได้อะไรเนี่ย ไหนสกอร์เหรียญ โช โชไม่ไม่ไม่เดี๋ยวอืม นั่นไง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 โถตู้ยอุ้ย ลงไปสิลงไปลงไป ลง ทีนี้ต้องทำให้มันตาย ทำให้มันอยู่ว่ายากนะทำให้มันตายยากกว่าอีกดูดิอาจจะอาจจะเต้นเป็นแทงโก้เลย ลงไปสิจ๊ะ ก็เขา ไม่ลงใช่ไหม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  ลงไปแล้วเออ อยากเห็นจุดจบหน้าตาของเกมนี้มากเลย มันมีทั้งหมดกี่ด่าน อุ้ยโอ้โหอีกแล้วอ่ะ โอ้ย งอน ลงรูก็ไม่ได้ <laughs> ลงรูก็ไม่ได้ดึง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  โอ้ย ขอลงรูหน่อย โอ้อนาถชีวิตจังวะ ทำหน้าบองแบวเลยนะอีเมลตัวเนี้ย ทำหน้าแบบไม่รู้เรื่องหนูไม่รู้เรื่อง ลงมา ไม่ไม่ยอมลงอ่ะใช้แผ่นเดิมโดดโดดโดดลงไหมจะลงไหมนั่นไงลงละ คือมันต้องโดดใช่ไหม ใช่สิเกมนี้มันก็ต้องโดดอืมไม่มีอะไรนอกจากโดดหรอกไม่ยิงอะไรก็ไม่ได้เลย อุ๊ยนั่นไงอีกแล้วอ่ะ <laughs> ยอมพีกายเลยทีเนี้ย คือตอนแรกอ่ะ ก่อนที่จะเล่นเกมเนี้ย คืออยากหาเกมคลายเครียดเล่น อืม <laughs> แต่รู้สึกว่าตอนนี้ อืม เครียดหนักกว่าเดิม แถวนี้มีแผนลับอะไรไหมเนี่ย อุ๊ย ลืมพระอาทิตย์ได้ยังไง คืออะไร คืออะไร ไปสิไป ยัดดู โอ้ my god ได้เว้ย โอ้เย่ อุ้ยพระอาทิตย์พระอาทิตย์พระอาทิตย์ รู้นะแกคิดอะไรอะฮะ ทำเป็น อุ้ย กดโดดไม่ได้เลยใช่ไหม ต้องรอไอ้ตัวนั้นสองตัวเหยียบไปข้างหลังแล้วเราค่อยลง โอเค ใจเย็นเย็น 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 ใจเย็นเย็นสิ เราต้องฝ่านมาให้ได้ เราต้องทำให้ได้สิจ๊ะ อึ๊บะ ตึง หนึ่งดอก แล้วก็เดินไปนิดนึง กระโดดขึ้นแล้วก็ เออ เกือบแล้ว โอเค ไป หนึ่งดอก พระอาทิตย์ฉันรู้แกคิดอะไร ฉัน แกไม่ได้แอมฉันหรอก ไม่ จะบ้าตายนี่อะไรเนี่ย ลูกเห็บเหรอ หรือว่าลูกพระอาทิตย์ ไม่เอาแล้วหลงเหรียญอะไรไม่สนใจแล้ว เติน เชื่อ เชื่อ เดี๋ยวจะมีลูกพระอาทิตย์มา ลูกพระอาทิตย์มา อ๋อ โอเค นึกออกละ เราต้องรอให้มันลงมา แม่แม่แม่ เฮ้ย มันน่าจะมีให้ save เนาะ <laughs> แบบเออ ตายตรงนั้น save ตรงนั้นเลยอะไรอย่างงี้ เชี่ย ชั่ว ต้องลงไปรูนึงก่อน ชุบ กระโดดหนึ่งที ไง การผิดพลาดทำให้เราเรียนรู้ ใช่ปะวะ แล้วก็โดดไป รอลูกมันลงมาป๊าบ หนี วิ หนีเสือปะจระเข้ เฮ้อ ไปค่ะ ไปค่ะ เบาๆนะคะ เบาๆนะคะ โอเคค่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป กระโดดค่ะ กระโดด กระโดดค่ะ เดี๋ยว กางปีกไปดังใจหวัง กางปีกไป เอื้อ เชื่อ เอ้ย พระอาทิตย์ เดี๋ยวลูกแกก็จะมามา มาแล้วยังไง มาแล้วก็หลบไม่ได้สิ เออ โชะ แหม ไอ้ด่าน <laughs> ไอ้ตรงนี้โปรมากเลยนะ แบบจังหวะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะ เดี๋ยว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  อุ้ยจะมาตายตรงนี้ได้ไม่ได้นะ จะประมาททำไมวะเนี่ยเรา ไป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  อืม หายใจเข้าลึกๆ ไม่ ไม่ นะ นะ โชะ เชื่อ มาถึงแล้วไอ้ด่านมรณะ เอ้ย เอาไงดีวะเนี่ย ไม่อยากจะเดิน <laughs> เสียวเดี๋ยวเสียว นั่นไงมาแล้วมา แม้จะหนีก็ยังหนีไม่ทันนี่ คิดจะหนีก็หนีไม่รอดหรอกนี่ นี่มัน โอ้ my god อีกแล้ว นี่มันเกมบ้าอะไรกันนี่ นี่ฉันทำอะไรอยู่ ลงรูไปซะ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวพวกมันโดน เดี๋ยวพวกมันโดน เชื่อ แล้วก็โดด โดด ดึง อุ้ย อุ้ย เกือบตก ขาก้าวออกไป ข้างนึง แล้วก็กระโดดอีกทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวลูกมันจะมา เพราะฉะนั้นหนี มันจะหนียังไงวะ ต้องโดดให้มัน ฆ่ามันให้หมด เราต้อง อ้าวเวน <laughs> เดี๋ยว เราต้องฆ่ามันให้หมด เราต้องฆ่ามัน ฆ่ามันให้หมดนะ ใจเย็นๆ อย่าหัวร้อน ใจเย็นๆ นี่เราคุยกับใครเนี่ย <laughs> ใจเย็นๆ อย่าหัวร้อน อุ๊บอิ๊บ อุ๊ย มันจะบ้าไปคือจะมันอปติเย อปติเท เทนา อปติยา อปติทาทะ โพ โพ เอื้อ อือ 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 อู้ มันจะ ไอ้ช็อตนี้แม่งฮาว กลัว ไม่ได้กลัวอะไรนะ กลัวความเป็นตัวเองเฉย โอ๊ย ตั้งสติ ตั้งสติก่อนสตาร์ท คำนี้ใช้ได้เสมอนะคะ อุ๊ย มันจะ งอ งอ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 ทำไมเดี๋ยวก็ตกหรอกเออ งอมันทำไมเออฆ่าแม่งให้หมดมาดิมาอีกตัว นี่ไงล่ะเพาะให้หมดอะเปิดทางก่อนกุยทางไว้ก่อน เราต้องกุยทางไว้ก่อนไอ้พระอาทิตย์นี่จัดการได้ไหม <laughs> โอ้ยเดี๋ยวมันก็มาแล้วเนี่ยโชว์หนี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 โชว์ลงมาสิลงมาเอ้าสุดหน้าจอแค่นี้ตายแล้ว แล้วเดี๋ยวจะโดนพ่อมันกระทืบไหมเนี่ย ต้องโดดไม่สูงมากหนึ่งตัวตัวแรกมาแล้ว หนึ่ง สองเออ อุ๊ยอิฟขอตั้งชื่อเกมนี้ใหม่นะทุกคนเอาจริงเลยจากใจนะแมวนรก เฮ้ย อ่า โอ้ โอ้ โอ้อุ๊ยเฮ้ยตะกี้เห็นเปล่าเฮ้ยปาฏิหาริย์ชีวิต ปาฏิหาริย์ชีวิต อยาก double kill แม่ง <laughs> อยากให้มันแบบว่ามารวมกันสองตัวตอนตะเกียน่าจะกระโดดลงไปเลยจะได้ double kill บนเลยมัน คิดว่ากะจังหวะดีแล้วนะตะเกียจริงๆห้าสิบเก้า เอาให้ครบร้อยเลยมาอุบอิบฮะ โอเคร้อยยี่สิบสอง มือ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  ร้อยยี่สิบสี่ค่ะ โอเค อ่ะ ร้อยยี่สิบห้าค่ะ วู้ฮู้ เออ ร้อยยี่สิบหกค่ะ เชื่อ งอผ่านมาได้แล้วตกบ่อยจังแล้วก็กลัวอีกรูนึงเนี่ยไอ้รูมอละ ร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ โอ้ ร้อยยี่สิบแปดแล้วค่ะ แล้ว นี่นี่เราไม่ตั้งใจเล่นหรือว่าหรือว่าเราตาลายหรือยังไงเรายี่สิบเก้าแล้ว ปะจุบปะจุบ ซ้อมโดดซ้อมโดดไม่มีอะไร เชื่อ เราว่าเราก็เป็นคนโดดเก่งนะเนี่ยดูสิ เชื่อ โม อุ๊ย ร้อยสามสิบสองค่ะ อันนี้มันปั่นเราหรือว่าเราปั่นตัวเอง เฮ้อ เชื่อ กระโดด ฮึบ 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 อึบ อึบ เอ้ย หนีก่อน รอมันมาแล้วก็รอจังหวะ กระโดด หนึ่ง สอง สาม ไอ้เหี้ย อย่าดีใจไปเดี๋ยวมันจะมีนี่อีก ต้องรอไอ้เหลืองๆมาบอกหรือยังไง นี่ไง นี่ไง เหลืองๆไม่ทันนะมันจะปื้อ เอาอีกแล้วอ่ะ ไปมอบให้ อิไม่ได้ต้องไปมอบให้มันเลยนะ มันเลื่อนไปเองอ่ะ เข้าใจไหมอ่ะ เดี๋ยว โดด ชึบ โอเค ข้ามมันให้ได้ ข้ามต้องข้ามท่อ ข้ามท่อเหลืองให้ได้ครับ โอเคค่ะ ก็ ถ้าเกิดใครผ่านด่านของเกมนี้ได้ ช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยว <laughs> วันนี้ขอเอาหัวไปจุ่มน้ำก่อน ตอนนี้หัวร้อนมาก ยอมรับเลยว่าหัวร้อนแบบว่า มันจะพูดว่าไงดีอะ เรียกว่าตึงเครียดดีไหม <laughs> มันหายใจไม่ทั่วท้องอะเหนื่อยอะ เกมที่ได้รู้สึกว่าเหนื่อยมาก โอเคนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วย ถ้าชอบก็กดไลค์นะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ อาจจะมาเล่นเกมนี้ต่อนะ เอาจริงๆติดใจ มันอยากผ่านไปให้ได้ เจอกันครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ